ครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนี่องค์ตรงกลางนะณเวลานี้เวลาเที่ยง เที่ยงนะครับเที่ยง เที่ยงสายเที่ยงครึ่ง ของวันที่สี่กันยา สองห้าห้าเก้า เที่ยงกันยา สองห้าห้าเก้า เนี่ยบริเวณวัดนะครับผู้คนก็จะมาไหว้กราบ ผู้คนก็กลับจะไหว้นะครับ นี่ข้างบนนะครับนี่มองจากด้านบนลงล่าง มองจากด้านบนลงล่างบันไดขึ้นมา ครับเดี๋ยวแป๊บนึง มองจากด้านล่างนะฮะ นี่ที่ขายกองอำนวยการ แป๊บนึงนะนี่นะครับ หลวงปู่ทวดนี่พระอาทิตย์ทรงกลดพอดีหรือเปล่าเอ่ยเออดูจากพระอาทิตย์แล้วใช้ได้นะครับ นี่องค์หลวงปู่ทวด เดี๋ยวสักครู่นะครับ อืมปู่ทวดปู่ทวดนี่ฮะ แล้วกราบไหว้อยู่ณเวลานี้นะครับ จะเข้ามาให้ใกล้ๆหน่อย จะทำการซูมไปที่หน้าหลวงปู่ทวด
นะเจอเหรียญพบเหรียญที่พื้นนะครับนะพี่น้องนะ
ฟับ ณเวลานี้นะใหญ่นะใหญ่นะ
คณะทัวร์บุญนะครับนะสามารถช่วยกันเก็บได้นะครับนะเก็บแล้วก็อธิษฐานโยนขึ้นไปใหม่
หน้าตาคมฮะ หลวงปู่ทวดขอพรครับ
นะครับนะเมื่อโยนหลายรอบแล้วยังไม่ลงเราก็สามารถเก็บใส่ตู้ลงไป
บารมีถึงก็ขอได้ เนี่ยสัญลักษณ์สกสิริกิติ์
นะครับนี่เป็นเนื้อว่าน
นะฮะคนจำนวนการไหว้อยู่
อ๋อกระดาษนี้เป็น number ของของกรอบ
อืม
นะพระคุณเจ้าท่านไม่เห็นเลยไม่ได้เอาออกแต่ถือว่าเป็นเลขมงคลเนาะ
ครับอาทิตย์เทพ
นะครับนะผมก็ไม่ทราบว่าเลขอะไรเหมือนกัน
รายงาน จากวัดห้วยมงคล
นะครับนะนี่เป็น
ขอบคุณครับ